สวัสดีครับ วันนี้พบกับเหรียญพระสยาม เทวาธิราชวัดป่าหม้อไฟ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะหายาก ปีปีหนึ่งเนี่ย จะนับองค์ได้เลยว่าออกมากี่องค์สำหรับเนื้อนวะ เนื้อเงิน เนื้อทองคำ ส่วนมากก็ทองแดงก็ออกเยอะ แต่ว่า ส่วนน้อยที่จะสวย ส่วนน้อยที่จะแท้มาตรฐาน สำหรับนวะองค์นี้ เป็น นวะที่ผิวพรรณสวยสด แล้วก็ จมูก โด่ง เต็มบล็อกสุดบล็อกเหมือนกันพระองค์นี้ แล้วก็พระองค์นี้ก็ น่าเก็บน่าใช้ มีห่วงมาพร้อมแล้วก็ มีความเป็นผิวไฟที่แบบ องค์จริงเนี่ย ผิวไฟแค่นี้ในดูในรูปอะ แม้แต่รูปที่ถ่ายนิ่งๆก็ยังมีผิวไฟแค่นี้แต่พอองค์จริงขึ้นมาเนี่ยผิวไฟทั่วองค์เลย ข้างหน้าด้านหลังเนี่ยจะมีครับแต่ว่าอันเนี้ยจะอมเขียวนิดๆเนื้อองค์พระโซนองค์พระจะเป็นอมเขียวนิดๆแล้วก็จมูกเนี่ยโด่งนะครับ ดูดีๆแล้วอ่ะจมูกอ่ะ องค์เนี้ย จะออกเป็นสีดำๆนะครับส่วนปลายจมูกเลยอ่ะเหมือนจมูกโดนสะกิดนิดหนึ่งแล้วแต่องค์จริงเนี่ยเทียบกับ องค์ที่ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ จมูกแทบจะเท่ากันเลยครับ คือไม่ได้ล้มทั้งคู่เลยครับองค์นี้คือประกวดได้ที่หนึ่งนะครับองค์นี้ เป็นพระเนื้อ ต่างกันเหมือนกันแต่ว่าผิวใกล้เคียงกัน กับสำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้ที่ผมไปประกวดได้มาแล้วก็ผิวพรรณก็ต่างกันแต่ว่าผิวพรรณความสะอาดเนี่ยคือเท่ากัน แต่ด้วยที่ว่าการเป็นเนื้อนวะเนี่ย สำหรับองค์เนี้ย มันมีหลายเนื้อหลายโซนที่ผสมกัน แล้วก็ผิวไฟที่มีเสน่ห์ เป็นเส้นสายที่รายละเอียดนี้ที่ครบเลยนะครับองค์นี้ครบเลยครับจบเลยด้วยครับตรงเนี้ย แม้จมูกเนี่ยถ้าส่ององค์จริงดูอย่างเงี้ยจะอาจจะมีดำๆเล็กน้อย อาจจะคมอยู่ครับแต่องค์จริงเนี่ยดำๆเล็กน้อย แต่ว่าจมูกนี่โด่งสุดบล็อกดำๆที่จมูกดำๆเนี่ยเป็นเพราะเนื้อโลหะ ไม่ใช่ มือสัมผัสนะครับ องค์นี้ก็เป็นจมูกที่สุดจริง เนื้อนวะตอนนี้หายากแล้วนะครับเก็บได้เก็บนะครับ อย่ารอช้า องค์เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมีคนมา ส่งรูปมาถามผมก่อนนะครับแต่ผมก็เฉยๆผมปล่อยเป็นอาทิตย์เลยผมก็ไม่ได้เช่าผมก็ดูเฉยๆดูซิว่าใครจะเช่ามั่ง ก็มีคนส่งรูปมาแท้ไหมดีไหมระหว่าง เนื้อนวะเนี่ย ควรจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงก็มีคนส่งมาถามผมเหมือนกันแต่ว่าผมก็บอกว่าถ้าเป็นนวะก็ดีหมด ก็ไม่ได้ตอบอะไรมาก แต่ว่าพอนานๆไปมีหลายองค์นะครับที่แบบ หลายๆคนส่งมาถามแล้ว เขาทำไมเขาไม่ซื้อกันผมก็เลยตัดสินใจซื้อพอซื้อมาแล้วมันเนี่ยแหละ พระที่มันตรงสเปคผม องค์นี้ผมนั่งดูตั้งนานครับไม่ได้ดู นั่งดูที่เขาโพสต์ขายไม่มีใครซื้อกัน แล้วก็มีเห็นมีอีกองค์นะครับ แต่ดูจากภาพแล้วจมูกไม่เท่านี้ เพราะว่ามันจะมีรอยเด่นรอยสัมผัส แต่องค์นี้ผิวดิบๆไม่โดนสัมผัสเลย มันเท่ากันเลยนะครับเท่ากันกับองค์ที่ได้ประกวดได้ที่หนึ่งนะครับ ที่ติดรางวัลองค์นี้ติดรางวัลที่หนึ่งมานะครับ แม้แต่ติดรางวัลที่3อ่ะก็ ยังสวยคมอยู่ ที่3ที่2สวยคมอยู่นะครับ ระหว่างนวะ อย่างเงี้ยครับ ชัดแม่ซูมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ องค์เนี้ยครับองค์นี้ได้ที่2มาติดรางวัลงานเดียวกันครับ องค์นี้ไม่ใบประกาศไม่ใช่เป็นชื่อผมนะครับเพียงแต่ผมไปตามมาแล้วก็องค์นี้ได้ที่2แล้วก็องค์ที่3องค์ที่3นี่ก็จะเป็นของผมเอง องค์นี้ประกวดได้ที่3ของงานปราจีน ก็จมูกก็สวยคมเหมือนกัน แต่ก่อนใช้องค์นี้แหละครับ เป็นองค์แรกที่ผมซื้อเลย เป็นนวะองค์แรกและองค์รักของผมเลยองค์นี้แต่ช่วงนี้ไม่ได้ใช้ครับ ช่วงนี้ก็เก็บ องค์นี้เฉพาะองค์นี้นะครับแต่ก่อนใช้ประจำใช้นานเลย ใช้ไว้นานพักหนึ่งเลย เป็นองค์ประจำกายแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วองค์นี้ได้ที่3แล้วก็ สำหรับวันนี้ คือดีใจครับที่ได้เช่าองค์นี้มาคือถูกใจครับ จมูกสึกๆผมก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ชม จมูกสึกๆ จนสึกจนว่ามีคนตีปลอมมา นี่ครับ จมูกนี้สึก คือพระใช้มานี่คือสภาพใช้จมูกแบบนี้สึกนะครับ แต่เป็นเนื้อนวะ เก็บแบบนี้ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มาทำวิดีโอให้ดูว่า ความสวยคมของพระสยามเทวาธิราชที่ผมเช่ามา แต่ไม่แน่นะครับ อีกองค์นึงอาจจะไปบู๊มาก็ได้ ใครจะไปรู้ ดูทุนทรัพย์ก่อนครับ ว่าช่วงนี้ ก็เช่ามาหลายองค์เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ